สวัสดีครับผมครูสอนเสริมสวยนะครับคหกรรมเสริมสวยจากวิทยาลัยสารพัดช่างอุตรดิตถ์นะครับวันนี้จะมาสอนการ ต่อ เล็บนะครับต่อโพลีเจล ก็ประกอบไปด้วยโพลีเจลนะครับสีอะไรก็ได้สีที่เราต้องการนะครับสีชมพูสีอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ เล็บโพลีนะครับเล็บปลอมนะครับ ถ้า วัดให้เหมาะกับเล็บหน้าเล็บของตัวเองเนาะครับแล้วก็มี พวกอุปกรณ์ทำเล็บต่างๆนะครับผม เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตแนะนำ อันหนึ่งก่อนเนาะเราก็เตรียมเล็บนะครับวิธีการเตรียมเล็บนะครับ ตะไบหน้าเล็บเอาความมันออกนะครับ เอาความมันออก ถ้าไม่เอาออกให้หมดนะครับมันก็จะ ติดได้ไม่นานแป๊บเดียว ก็จะหมดไปนะครับ เอาตะไบหยาบนะครับ แล้วค่อยเอาตะไบละเอียดนะครับ แล้วค่อยเอาตะไบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทารองพื้นนะครับ ทุกครั้งทารองพื้นทุกครั้งเพื่อ ให้ ติดทนนานนะครับแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเล็บเราด้วยนะครับ ก็คือเล็บเราจะไม่ลอกไม่เสีย นะครับแล้วก็ปรับหน้าเล็บด้วยนะครับ ใช้ไฟใช้อุณหภูมิแค่30นะครับ นี้เครื่อง36วัตต์นะครับ ใช้ เวลาน้อย หน่อย ระหว่างรอนะครับเราก็มาเลือกนะครับ เลือกเล็บปลอมนะครับให้เข้ากับนิ้วของเรานะครับผม นี้ผมเลือกเบอร์5ครับ ให้มันเข้ากับนิ้วเรานะครับ นี่นะครับ เพราะนิ้วตรงนิ้วเนี่ยมันบาน อย่างอื่นแคบหมดเนี้ยบานนะครับเราก็ต้องเลือก ที่มันโอเคที่สุดนะครับ แล้วเราก็นี่โพลีเจลนะครับ บีบโพลีเจล นะครับ พอประมาณตามความต้องการของเราเลยนะครับ ตามความต้องการของเราเลย เราต้องการยาวขนาดไหนนะครับ ก็บีบไปตามนั้นเลยนะครับผม เนี่ยนี่ครับ แล้วจึงใช้นะครับ พู่กัน ฉีดแอลกอฮอล์ปึ๊ดหนึ่งนะครับ เกลี่ยนะครับเกลี่ย นี่ผมเอามาเยอะเกิน เกลี่ยให้เท่ากันนะครับ เราเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เราสามารถดึงออกได้เลยนะบีบบีบโยกโยกนะครับเดี๋ยวแล้วก็ไล่ลมนะครับ แล้วก็ดึงออกนี่เป็น พรีเจลแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็ใช้ ใช้เครื่องเจียร์หรือใช้ตะไบนั้นด้วยก็ได้นะครับผมวิธีการตะไบนะครับก็ตะไบความสั้นความยาวแล้วแต่เราเลยนะครับ ตะไบไปในทางทิศเดียวกันนะครับตะไบไปทางทิศเดียวกันเนาะถึงจะสวยนะครับ ตะไบไปทางทิศเดียวกันนะครับถึงจะสวยเนาะ ถ้ามันยาวเกินไปนะครับเราใช้ที่ตัด เล็บปลอม ตัดทิ้งไปได้เลย จึ๊บอย่างนี้นะครับผม ใช้ตะไบหยาบนะครับวิธีการ ก็คือไปทางเดียวกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงโคนนะครับมันจะเหลื่อมมา นิดๆหน่อยๆนะครับเราก็ตะไบออกได้เลยนะครับ ตะไบออกได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เล็บโพลีเจลมันจะแข็งมันจะอยู่กับเรานานพอสมควรนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เราตะไบอะไรเสร็จแล้วนะครับก็ เคลือบแบบได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็อบนะครับ แช่เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ ยาวขึ้นมาละ นะครับ ก็จะเป็นสีนะครับ จะเป็นสีที่เราต้องการเลยเป็นสี อมชมพูนั่นเองครับ เล็บเราก็จะอมชมพูไปตลอดเลยนะครับ มันอยู่ได้ประมาณ ก็หลายเดือนนะถ้า บางคนไม่ทำอะไรไม่ซักผ้าไม่โดนอะไรแบบ ไม่ทำอะไรมากมายอะครับ คือเหมาะสำหรับกับ คนที่ไม่ค่อยทำงานนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นเจลนะครับแป๊บเดียวมันก็จะหลุดนะครับผมครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ